やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมนี่รับสวัสดิการ Stagflation TV นะผมก็วันนี้อยู่กับเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องไม่มีทีวีStagflation นั่นแหละครับช่างแม่งเถอะก็วันนี้อยู่กับเกมHeroes of Newerth นะผมก็วันนี้เราจะมา อะไรบ้างที่อัปเดตหลังจาก patch 3.1 นะผมก็ เดี๋ยวขอพูดอะไรก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะผมคือผมจะมี2 channel นะผมคือ channel ที่เขียน user แล้วก็ตามด้วยชื่อว่า print pp นะผมอันนั้นก็เป็น channel ที่ channel หลักอะครับมันไว้ง่าย แล้วก็จะมี channel รองของผมที่เป็นchannel ที่ไว้ลงผลงานพวกผลงานเพลงผลงานลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้หรือแบบ18บวกที่มันติดลิขสิทธิ์นะผมมันจะชื่อ channel ว่า Stagflation TV เลยนะผมอ่ะฮะตามไปกดไลค์ด้วยก็ดีครับผมแล้วก็ถามว่าทำไมพี่ถึงต้องบอกว่าให้ไปโหวตในเพจอย่างนี้ นั้นอะให้เข้าไปที่Facebook แล้วก็ตามด้วย Stagflation TV นะผมก็จะเป็นเพจของลิงก์ผมนั่นเองครับเพจของ channel ผมเอาไว้ง่าย ก็จะมีโหวตมันมีโหวตตั้งไว้อยู่อะให้คุณไปกดเพิ่มเอาเองว่าจะให้แบบสอนฮีโร่ตัวไหนมาตัวนี้นะแนะนำตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยผม ก็มันก็จะมา mid war ดีกว่า <laughs> กันพลาดนะผม ระหว่างนี้ก็รอไปครับผมก็ขี้เกียจกดเข้าไปเลยเดี๋ยวเวลาตอนพูดจะไม่ทันนะผม แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมลืมปิด Google Chrome ปิดไปก่อน โอเคกลับเข้าเกม ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้เซิร์ฟฮอนล่มอยู่แล้วครับ คนถึงน้อยแปลกๆเหลือ 83,000 คน ปกติเวลานี้มันเวลา 5 โมงเย็นนี่มันต้องประมาณ 120,000 130,000 นะ หายไปเยอะนะเนี่ย โอ้ยทำไมมันค้างไงวะ โอ้โห พงเพื่อนหายเกลี้ยง ครับผม ใครบอกว่าไม่เห็นผม on ไม่รับเพื่อนอะไรเมื่อกี้ผมรับเพื่อนดูสดๆเลยนะเมื่อกี้ เนี่ยผมไม่เคยค้างว่าแบบไม่ได้รับเพื่อนใครหรืออะไรนะผมกดรับทุกคนเลยนะ ไม่งั้นเพื่อนไม่ขนาดนี้หรอกครับเนี่ยโอ้โห เนี่ยรายการที่ออฟไลน์เนี่ย ไม่ใช่รายการ record ที่เล่นด้วยกันนะผมนี่คือออฟไลน์จริงๆนะผม เนี่ยเพื่อนผมเกินร้อยจริงๆนะดูดิ เนี่ยสมมติว่าปิดรายการ friend ไป ปิดรายการเนี่ย record ไป มันก็จะเหลือเนี่ยออฟไลน์เนี่ยเพื่อนออฟไลน์เนี่ยโอ้โหเนี่ยเพื่อนออฟไลน์เนี่ย ไอ้เหี้ยกูค้างเลยกำ เนี่ยเพื่อนออฟไลน์เนี่ยอันนี้คือเพื่อนจริงๆนะผม เพราะว่าถามว่ามันแต่ง record คืนนี้ผม record player ที่บอกว่าเราเล่นด้วยตาที่แล้วนะผมเพื่อนดื่มนี้ ก็ปิดไปครับผม เนี่ยอันนี้ของจริงนะผมรับทุกคนจริงๆผมไม่ตอแหลหรอกคุณหรอก อ่ะฮะ ก็ฮีโร่ที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้ที่แบบถูกปรับหนักๆเลยนะผมที่แบบว่าปรับความโกงให้มันโกงชิบหายไปวอดนะผม ตัวนี้ครับ
Thunderbringer. Choose wisely, Hellbringer.
โคตรโกงอ่ะ
Pebbles. Vindicator.
ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนไม่ใช่คลิปสอนเนี่ยครับเพราะว่าผมแค่ให้มาดูแค่ 3.1 หลัง 3.1 เป็นยังไงเฉยๆ
Monkey King.
Hellbringer หลังจากปรับจาก 3.1 นะผม
Swift Blade.
ไม่คิดเอาตัวนี้มาเป็นฮีโร่แนะนำผู้เล่นใหม่นะผมอ่ะฮะก็มันคือฮีโร่ที่ โกงเหี้ยๆคือตอนแรกอ่ะไอที่ summon เนี่ยมัน summon ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับผม แต่ว่าพอตอนเนี้ย ที่เลเวล2อ่ะ
Moon Queen.
มันจะ summon ได้ 2 ตัว
Let's get it on.
ที่เลเวล3จะ summon ได้3ตัวครับผม
Nomad.
แล้วพอดีถ้าเกิดออกเรียติมาใช่ไหม summon ได้4 6ตัวอะไรเงี้ยโอ้แม่งโกงชิบหายไววอดเลยเหรอครับ
Defiler. Witch Slayer.
อือฮึก็ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน จัดปะ เชีย ฮุลเล่ แม่งเอ้ยกูนึกว่าต้องไม่มีใครหวานกูหวานให้ก็ได้วะ <coughs> กดหน่อยครับอะไรไม่กดครับ เยสมาสแมกดาวสแมกดาวหาพ่อเธอหรือเห็นเธอสแมกดาวหาพ่อสแมกดาวคืนมา เอาเด้จัดไป มูนสแมกดงสแมกดาวเปรี้ยวใช่ป่ะ เอาดิว่าใครเปรี้ยวอ่ะกูยิงทิ้งหมดอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วก่อนเราเวล2ก่อนมึงโดนกูจัดหนักแน่ ผมเห็นไม่เขียนเฉยๆในเว็บนะผมไม่แน่ใจผมก็นี่เป็น first play ของตัวนี้เหมือนกันเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันถูกปรับจริงหรือเปล่านะ โอ้ย frame rate ร่วง frame rate ร่วงกำ ทันเดอร์แม่งเกรียนสัตว์อะ ฮะ skill ใหม่วะนะ ตั้งโต๊ะหนังสือได้ไงวะนะ skill ใหม่ชัดๆ คิโยมิอิลูมิเช เอาดิว่ามังกี้อ่ะมังกี้อ่ะเคยตายป่ะมังกี้อ่ะ โอ้เกือบตายมังกี้อีหนู อีหนูเอ้ยเกือบตายแล้วโดดไม่รู้ตามมาตาเรือ เวล3ตายห่าไปแล้ว ขอเอ็มดีเวลแค่1กลับก่อนดีป่าวะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดฉากคลิปไปถึงช่วงที่มันได้ skill แล้วนะผม นะฮะเราได้ดูกันว่ามันได้จริงหรือเปล่าครับผมครับผมมาระหว่างกันต่อตอนนี้เราได้ skill level 2แล้วนะผมเยสเค ก็ทีมผมกำลังวาดลวดลายอย่างสวยงามเจ๋งมาก ก็เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่า skill level 2เนี่ย มันจะได้ไปกี่ตัวนะผมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าได้มา2ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ตัว delay นาทีหนึ่งอะรอไปก่อน มึงโยนเล่นทำไม800เลยเหรอวะ เอาออกหมดเลยเอาออกหมดเลยได้ปะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนาทีหนึ่งนะผมขอเวลาสักครู่ เย็ดแค่วิ่งไปยกงั้นเลยเหรอ เปรี้ยวสัตว์ ทูไฟลี กำอย่าเพิ่งคอนนะเฮ้ยขอผมแสดงพลังก่อน อีก25วิครับผม เห็นดีกัน อีก20วิรอแป๊บนึงได้อันติแล้ว วิ่งไปยกเลยเต็มที่
แน่ ทีนี้แม่ไหลตายแน่
พร้อมแล้วครับผมอันติมาแล้วครับดูดีกว่าว่าเรียกได้กี่ตัวนะครับผม เย็ดเค2ตัวจริงด้วยครับ แล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
Serial killer. Double tap.
คือป้อมยิงกู
Too easy.
อะ
Waste of time.
เอาดิครับเอาดิครับ เอา ดิ
Piece of cake, no chance.
สวยงาม มังกร3มังกร2ตัวบูแม่เจ้าเถอะ เอาดิครับอันติเรียนติมาแล้วยังไม่มาเว้ยทำไมกดดักไม่ได้วะ ดักมาไม่ได้เมื่อกี้ คอนแล้วเหรออย่าเพิ่งดิใจเย็นดิ รีเจคเตโอ้โห มึงชอดีกระบาลแยกเลยนะเฮ้อ รู้จักเลยคำว่ากระบาลแยก รอด้วยมาช่วยแล้ว
Killer. Ultimate Warrior. Double tap. Legendary. Hat trick. Onslaught. Quad kill.
ทันเดอร์มาจากไหน อีห่าทันมานี่เลยมานี่เลยไอสัตว์กลับก่อนกลับก่อน เอาสิวะเปรี้ยวนักก็จัดไป เร็วๆสินกโอ้โห เดี๋ยววันที่6จะได้เรียก3ตัวทีเนี้ยเรียก6ตัวเลยมึงอะเย็ดเค
Double tap.
เดี๋ยวมันก็รู้กันอะเรียก6ตัวเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้โห
Double damage.
โหเล่นแรงอะเล่นแรงจัง
Double tap.
ครับผมได้มังกร3ตัวแล้ว
Nemesis.
รอจังหวะออรอบหน้าผมจะโชว์3ตัวให้ดู
Combo breaker! 5 kills done.
มา
I amaze myself. Too easy.
เย็ดเข้มังกรกี่ตัวไม่รู้อะ เย็ดเข้ มันถูกปรับให้โกงชิบหายไปวอดเลยแล้วครับทีเนี้ยคนเล่นเฮลบิงเกอร์ รับรองว่ามีคนเล่นเยอะขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยเชื่อผมว่า โอ้ยเฮ้ยมึงได้ขนาดนี้มันก็ สุดๆแล้วจริงๆครับก็จบกันไปกับ การอัปเดต 3.1 นะผมก็เป็นตัวเฮียสุดยอดเลยเย้ตายที่สุดในเกม ได้รับนักขุดทอง what the fuck เฮ้ยนักขุดทองบ้านเองดิ ครับผมก็ฮะก็จบกันดีกว่าคลิปนี้ผมก็ไปดูกันว่าจะมีคลิปอะไรมานำเสนอในคลิปหน้านะผมบาย นั่นด่ากันอันนี้เขาเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดนะผมซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดไม่โดนด่านี่โคตรประหลาดเลยนะครับ เยสน่าเอาไปซูมเองให้ตายอ่ะ ฮะแล้วก็แคนผมเนี่ย ถามว่าอยากเข้าได้ไหมเข้าได้นะแต่ขอทดสอบก่อนได้ไหม เพราะแต่ละคนที่เข้ามาแบบแม่งเอ้ย โอเค มันบอกว่า 1,400 ไปเหอะไอ้กากเลยแล้วมาดูหน่อยมันเท่าไหร่ผมอยากดูพวกปากดี 1,460 1,531 แม่ง ปากดีจังเลย 1,400 เหอะไอ้กากเอ้ยเอเคแม่งด่าแม่งกล้าด่าเนาะคนเราโอ้ช่างเลยไปดีกว่าบายบายก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าแค่ตัวเดียวอาจจะไม่เร้าใจนะผมก็เพื่อท่านดู2ตัวไปเลยนะผมคลิปเดียว2ตัวไปเลย ก็คลิปนี้มันไม่ใช่คลิปสอนฮีโร่ผู้เล่นใหม่นะผมอย่างที่ผมบอกไปนะผม มันเป็นคลิปที่ให้ดูว่าหลังจาก 3.1 มันมีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างนะผม เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ฮะก็ฮีโร่ที่จะมาให้พวกท่านดูก็คือฮีโร่ที่ชื่อว่า Pebble นะผมเฮ้ยเดี๋ยว มันเปลี่ยนสีหรือเปล่าวะไอ้ตรงข้อต่อเนี่ยมันต้องปกติมันเป็นสีเทาๆไม่ใช่มันเป็นสีทองเย้เท่เท่เท่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอ๊ะมันสีทองอยู่แล้ววะไม่สังเกตป่าวะเนี่ย โอ้ช่างแม่งเหอะ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปให้ดูตอนที่เราได้คาถาฟ้าดีกว่านะผมเพราะตอนนี้มันจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะผมเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นเลยว่าท่านดูเพราะว่าเดี๋ยวมัน ช่วงเวลาเอาง่ายๆเลยนะคือเวลาอัพอะขี้เกียจอัพเว้ย คือถ้าเกิดมันไม่มีสาระไงกูขี้เกียจอัพไปอะแต่ว่ามันเสียเวลากูอะแล้วแบบ แถวโหลดทีนึงเงี้ย 1,200 ชั่วโมง 1,400 1,400 นาที 1,200 นาทีอย่างเงี้ยแบบ ครึ่งวันน่ะกูเสียเวลาครึ่งวันอัพคลิปแล้วมันไร้สาระไม่เอาเว้ยโอเคแค่นี้แหละไปแล้วบายจุ๊บคือบางทีผมก็งงนะคือ skill บอกว่า ulti มันอะแต่ผมผลเป็น skill พิเศษมา แต่ว่ามันไม่มีเขียนว่าบอกต้องใช้คาถาฟ้าบอกว่ะ ชักไม่แน่ใจละเดี๋ยวรอได้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ครับผมหลังจากได้คาถาฟ้านะครับผม
แม่ง เมื่อกี้นี้ไม่น่า
เด็ดเคมีอะไรรอบตัวเนี่ยอย่างเจ๋งอะ เฮ้ยอะไรรอบตัวอย่างเจ๋งอะ เย็ดเด้
โนแมสเหรอ
อย่างเจ๋งอะครับ มุดลงดินแล้วเชื่อมตัวไปชาร์จใช้ยังไงวะ ไหนมาลองดิ skill ใหม่
skill อะไรเหรอ
นี่ไงเห็นรอบโตไหม เฮ้ยไปยืนใกล้ๆหน่อยที่3คนเลย ยืนใกล้ๆกดติดกูเลย 3คนเลยมาขนาดเร็ว
จะทำอะไร
มา 3คนเลยเร็วอีกคนนึง
มา ไอ้ฟินไอ้ฟินมานี่เลย
ตูม เย็ดเคอย่างเจ๋งอะ
โอ้โหคูณสองอะโอ้คูณสองอะโอ
คูณ 3นะฮะถ้าเกิดมี 3ตัวก็ตายอะ
้ โอ้ยอดเลย
โหแม่งเจ๋งว่ะสุดๆอะ
มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ
เฮ้ยมานี่มาเดี๋ยวทุกคนยืนติดผมไว้อะ
มึงอยากเก๋า
แบบติดตูดเลยนะ3คนขอ3คน มายืนหน้าไม่ต้องกลัวหรอก
กูอยู่ตูดมึงเลยแหละ
เนี่ยมา3คนใกล้ๆกันหน่อยดิยืนใกล้กัน
กูอยู่ตูด อย่าว่าแต่อยู่ตูดเลยกูอยู่
มาอีกคนดิเฮ้ยไปไหนปะเป็ดมานี่
ตูดมึงเลย เฮ้ย
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
เฮ้ย
ไอ้ที่นี่มึงมาทำไมเนี่ย
Ultimate Warrior.
โอ้ เป็นการพาคนไปตาย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวดิขอ3คนดีๆดิโอ้โหมึงไปเดินกัน2 คนวะนะ
มึงโยนกูไปตอนไหนวะ มองไม่เห็นเลย ดูเลือดดิโอ้โหทำอะไรกูวะ
เห็นแล้วแหละ วิ่งมาพร้อมกัน3 คนสิครับ
มึงฆ่า
เอาแบบติดตัวผมอะใกล้ๆผมไว้ระยะที่ผมอะเออ
อย่างนี้มึงฆ่า
อันนี้มันใบกูไอ้เหี้ย ขอ3คนใกล้ๆผมนะนิ่งๆครับนิ่งๆไว้ใกล้ๆผมมา ตัวปลอมไม่ได้เออนั่นน่ะเอามาคนน็อตเอ้ยไม่ใช่ปะเป็ดไปคนมา ขอดูประสิทธิภาพมันหน่อยดิ ไปเอาเร็วๆ
อายหล่นแล้วอายหล่นแล้วอายหล่นแล้วโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห โอ้โห
Onslaught. Double tap. Nemesis.
แม่งเอ้ยหวังพึ่ง skill ไม่ได้ไม่ยอมอยู่ติดกันเลยแต่ละคน
โอ้
อุตส่าห์จะหวังพึ่ง skill แม่งสวยวะครับ skill นี้สุด
โอ้โหคิดว่าจะกินกูได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อาอยู่กับ
อยู่กับผมเนี่ยผมถือเองไม่ต้องแล้ว
What a mess!
รู้จักเทคนิคโยนหลบ skill ป่ะ
Nemesis.
มึงรอดได้ไงวะ
ก็กูโยนหลบ skill ให้มึงอะเมื่อกี้ ดาบมันพุ่งมา
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลย นายคุณหล่อ
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าแตกตื่นเอออย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น เห็นไหมมันต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ย skill delay สัส
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปละไปละกูเกือบไม่รอดละไปละไปละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ
เฮ้ยกลับก่อนว่าผมกลับก่อนว่า มันต้องแบบเมื่อกี้อะปาไปแล้วเข้าพร้อมกันนะ
โอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห
ทำใจดีๆดีทีหลังอะโห
คนหล่อ
เมื่อกี้ยังสวยแล้ว
คนหล่อเลย คนหล่อเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห แม่งตั้งหลักไม่ทัน
มันต้องตั้งหลักดีๆเวลาโยนไปแล้วแม่งแบบชอบเดินหนีกันอะงงแม่งชิบหายแต่ละคน
งงดิ
กลัว
ยืนอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงโอ้ตกใจ
ทำใจดีๆยืนใกล้ๆกูรู้ตัวแล้วต้องลอยอะ
ขนาดนั้นเลยโอ้
ว่าเอ้ยโอ้โหแม่งเลือดเยอะเลือดน้อยว่ะกลับก่อนไหม ใครพร้อมมีใกล้ๆผมอ่ะเปิดแบบเมื่อกี้ให้อ่ะ
เดี๋ยวอันติใกล้ได้แล้วอ่ะหล่นมันกำลังหล่นแล้ว
คือเวลาไปไม่ต้องกลัวเว้ยกูบิงตามอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถ้าเกิดมึงตายกูตายด้วยอ่ะ
ยอดเลยโอ้โหตายโคตรหล่ออ่ะ
คือตามไปตันให้ไงกลัวอะไรเราไม่ต้องกลัว
กูถอยสักนิดนึงกัน
มึงจะกลัวอะไรวะเดี๋ยวดิ
เดี๋ยว อั นติกูได้ก่อนเถอะ
กูไม่มั่นใจกูไม่โยนพวกมึงไปหรอกครับ
15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4
พอมา
3 2 1
Ultimate Warrior. 5 kill stud. Give up already. What a mess.
แม่งเอ้ย
อันนั้นมึงเข้าไปก่อนกูช่วยมึงไม่ทัน
โดนตันแม่งพอดี <laughs> โอ้ กลับกันไปกลับกันใช่ไหม
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ได้แบบนี้ไงก็ชนะแล้ว73 ต่อ 38อ่ะ
Invisibility.
มันเปลี่ยนช่องของนี่หว่าเล่นตะกูงงเลย
แม่งอะไรของมันวะ
โดนคิวได้ไงวะ เยสเอามาใช้ลัดคิวก็ได้เอ้ยใช้ลัดคิวก็ได้นี่หว่าเจ๋งเว้ย เห็นว่าดีลาเดี๋ยวกับว่าดีเลย์มันจะไวกว่าไงก็ไม่รู้อะเอ้ยมันเท่ากันปะวะ ผมมันเท่ากันมากกว่ามันไม่ได้ไวกว่าหรอก
ใครตายวะโอ้เกา ทำได้ไงอ่ะ
แล้วก็ความเสียหายเนี่ยอันนี้จะเบากว่านะผม
ขนาดกูยังตายมาเลยโอ้โห <laughs> แม่งฟอยตันอีกด้วยโอ้โหไม่ไหว
เดี๋ยวนะ skill Geomancer ลดลงใต้ดินเคลื่อนตัวไปชาร์จแล้ว
9 8
ulti พ่อมึงอะ
7
skill มันโคตรมั่วเลยอะ
16 15 14
มาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆกันหน่อยมา มึงไปสองตัวเลยมาเกาะดีๆเกาะแน่นๆ
4 9 8 7 6 5 4
ฟินเปิด map เลยฟินเปิด
3
map เลย
2 1เรียบร้อย
ไหนวะ มันอายอยู่โถ
Onslaught. 7 6.
Can't touch this.
Double tap. Nemesis.
มันต้องอย่างนี้
Nemesis. What a mess. I see dead people.
ไป ป้อมเลยไปป้อมเลย
แล้วก็มาใช้คิวป้อมได้ด้วยนะผม โอ้ยไม่ได้เว้ยได้ทีเดียว โหสวยงามมากเลยมึง
I amaze myself.
ทำ damage เป็นหมูได้นะผม
โอ้โหมันเคี้ยวกูยังขนมเลยแม่งโอ้โห
Enemy myself กลับก่อนดีกว่าไม่อยู่หรอก เราจะ save ชีวิตเราจะเอาอิ่ม
ถอยก่อนดิถอยก่อนเลยถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวถอยก่อน ไม่ไหวบอกว่าไม่ไหวอยู่โอ้โหไม่เชื่อกูเลย
ไหวปะวะรอดปะวะเนี่ย รอดก็พอขอให้รอดอะ เดินดีๆครับ
ยืมเลยยืมเฉย
ขายรีมานาทิ้งแล้วก็ออกมาเป็นโนสโตร์ ทีนี้สเกลก็ไม่ได้แดกผมแล้ว
ไปเลยงั้นเอาเลยงั้นเนี่ยเอาอีกเอาอีก
Homicidal! Can't touch this!
เปรี้ยวเหรอวะเปรี้ยวมาจากไหนวะฮะ
Big Bear! Fabulous!
ไปไปไปเอาของมาไปไปเอานี่ไป
เกมที่นานมาก
Transmutenstein just got his ass kicked.
ใครเอารูนวะ
Zorgoth just got his ass kicked.
กูเอาเองงั้นอ่ะ กูเอาเองโอ้โหแม่งปีนเอา
ไม่รู้กูขออ่ะกูขอไออายอ่ะ ขอหวานเออนี่มาสว่างจ้าเลย
Diva!
ไปต่อเลยไป
มาสว่างจ้าเลยทีนี้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไปต่อเลยไป
One of your structures is under attack. Destroyed a Hellborn tower.
เออครอบสวยมาก แต่กูตีให้มึงไม่ได้ว่ะ
Bonafide badass.
Macho!
แม่งมัน
Ultimate Warrior.
กินกูง่ายๆเลยแม่ง
Bow down. Too easy. Give up already. Who's your
เอาเลยจบเลย
จุ๊บ
daddy?
โอ้โหสุดยอดเลย
จุ๊บ
Legion wins!
โอ้โหแม่งอยากบอกอยู่นายโคตรหล่อ
Legendary. Double tap. Nemesis. Onslaught. Hat-trick.
ถ้าผมก็จบกันไปเพบเบิลนะผมก็มันมี skill ใหม่ที่สุดยอดจะเจ๋งมาเลยนะผม yes อ่ะฮะ ไปละเจอกัน part หน้าจะมีอะไรมานำเสนอนะผม แม่งตัดต่อคลิปยาวทีนี้กู